สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ
เกือบหลักสิบ
สวัสดีพี่ชายที่รักทุกท่านนะครับ ที่รับเข้ารับชมวันนี้ครับสำหรับ อี พี ค่ำคืนนี้ครับนะเป็น อี พี พิเศษนะครับนะมาจัดแบ่งปันพี่น้องนะครับ องค์ละ สองร้อยห้าสิบ บาท คู่ละ สี่ร้อย นะครับ วันนี้มาแบ่งปันพี่น้องโดยเฉพาะเลยนะครับ วันนี้มาแบ่งปันพี่น้องโดยโดยเฉพาะเลยครับนะ เรามาเข้าสู่นะฮะคลิปที่ สองร้อยยี่สิบสอง กันแล้วนะครับ ตอนนี้เลยมาแล้วนะครับนะผมก็เลยมาแบ่งปันพี่น้องนะครับ วันนี้นะครับ องค์ละ สองร้อยห้าสิบ คู่ละ
อาศัยลูกใหญ่มา
สี่ร้อย นะฮะ องค์ละ สองร้อยห้าสิบ คู่ละ สี่ร้อย นะครับ วันนี้มาแบ่งปันพี่น้องนะครับ วันนี้จะมีมาสองรุ่นนะครับนะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้รุ่นแรกเหนือดวงนะครับนะ เรื่องสมณศักดิ์ของหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ครับหลวงปู่ศิลาร่วมอธิษฐานจิตนะครับนะหลวงปู่อธิษฐานจิตให้นะครับนะ นี่ฮะมาแบ่งปันพี่น้องกันนะครับนะ ผ่านการปลุกเสกหลวงปู่ศิลานะฮะล้วนแล้วทั้งสิ้นนะครับ ส่วนรุ่นนี้ครับอรหันต์พันล้านนะพี่ชายนี่ฮะสวยๆเลยนะครับนะนี่อันนี้เป็นของปู่คีบนะครับ มา มาเป็น อี พี พิเศษนะครับพี่ชายลองชอบสนใจรายการไหนเดี๋ยวผมจะมาแกะให้หมดเลย ชอบสนใจรายการไหนพี่ชายสามารถปิดเข้ามาได้นะครับนะองค์ละสองร้อยห้าสิบคู่ละสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ มาแบ่งปันพี่น้องในราคาเบาๆครับ เดี๋ยวเรามาแกะรายการที่หนึ่งกันเลยพี่ชายนะครับ องค์ที่หนึ่งมาเปิดกันเลย
ฟรีคิกเปิดเข้ามาเกือบจะโค้งเข้าเสาแรก
องค์ที่หนึ่งเปิดมาพร้อมๆกันพี่ชาย
ตามมาปัดได้ทัน
องค์ที่หนึ่งเปิดมาครับโอ้โห เป็นเนื้อทูโทนนะพี่ชายนะฮะเป็นเนื้อทูโทนนะครับนี่ฮะมีจีวรนะครับมีกำไลนาคนะครับเลขค้นเบอร์แปดสามแปดนะครับเลขค้นเบอร์สามแปดครับพี่ชายนะรายการที่หนึ่งครับนะหนุนดวงนะฮะรุ่นแรกเหนือดวงนะฮะรุ่นแรกเหนือดวงครับหลวงปู่อธิษฐานจิตนะครับนะ มาดูกันต่อครับรายการที่สองครับนะฮะ มาดูกันต่อรายการที่สองครับรายการที่สองเปิดมาครับ นี่อ่ะเป็นเนื้อพระผงธูปนะครับนะฮะรายการที่สองเป็นเนื้อพระผงธูปนะฮะ <coughs> นะฮะเป็นเนื้อพระผงธูปโรยจีวรนะครับนี่โรยจีวรเลขโค้ดเบอร์เบิ้ลนะพี่เลขโค้ดเบอร์ห้าห้านะครับเลขโค้ดเบอร์ห้าห้าครับนะนี่ฮะรายการที่สองนะครับนะฮะย้ำว่าสองร้อยห้าสิบทุกรายการนะครับ
พยายาม
นะฮะ
เล่นเนี่ยมันติดไปก่อน
นอกจากเป็นอุดทองคำนะฮะ <laughs> ต่อมารายการที่สามครับนี่ รายการที่สามเปิดออกมาครับพี่ชายนะฮะรายการที่สามเปิดออกมาครับนี่ครับเป็นโรยเพชรหน้าทั่งครับโรยพลอยเสกนะครับเลขโค้ดเบอร์ห้าเจ็ดนะครับเลขโค้ดเบอร์ห้าเจ็ดนะครับพี่รายการที่สามนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่สี่ครับ
เสดาครับคืนหลังกลับมา
รายการที่สี่เปิดมาครับโอ้โห เป็นเนื้อผงว่านนะครับนะผลว่านนะฮะเป็นเนื้อผงว่านนะครับนะโรยมวลสารนะครับด้านหลังมีปลาตะเพียนนะฮะปลาตะเพียนทองกับปลาตะเพียนเงินนะพี่นะนี่ฮะ
ดักได้ครับมาได้
สุดจัดนะครับสุดจัดเลขค้นเบอร์ตัวเดียวพี่หมายเลขเจ็ดด้วย
บุกชงมา
เลขค้นเบอร์ตัวเดียวหมายเลขเจ็ดพี่ชายนะครับนะรายการที่สี่นะฮะต่อมาเป็นรายการที่ห้าครับ
รัตนากรเปิดเร่งมาบอลมันไม่ไปไหนครับเดปาโค้ง
รายการที่ห้าเปิดมาพี่ชายรายการที่เปิดครับเปิดมาเป็นเป็นผงว่านเหมือนเดิมพี่ชาย
ลูกของผู้ชาย
นะเป็นผงว่านเหลืองนะครับเนี่ยสีเหลืองเหลืองเลขค้นเบอร์สี่หกนะฮะเลขค้นเบอร์สี่หกฮะโหมวลสารเพียบเลยพี่ชายมวลสารเพียบครับรายการที่สี่รายการที่ห้านะครับมาลุยกันต่อครับรายการที่หกครับ
จาก วูบวาบไป โดนดักกลางก็จะเป็นดาวยิงสูงของไทยไม่ได้ สีฟ้าหน้า ออกบอลเร็วนะครับ วางมา
รายการที่หกเปิดมาครับพี่ชาย
ก็สองงาน
โอ้โห
ในลูกใหญ่ครับจาก
อ่ะรายการที่หกเปิดออกมาเป็นโอ้โหเลขคนเบอร์ตัวเดียวหมายเลขสี่พี่ชาย
เรือสันโตเจอ
โอ้โหเป็นเนื้อผงใบลานนะข้างหน้าเป็น
มาเสีย
มวลสารนะฮะ
จังหวะของเรา
โอ้โหเกาะสวยเลยครับเป็นมวลสารเกาะสวยเลยครับนะนี่ฮะหมายเลขสี่พี่ชายนะครับรายการนี้นะรายการที่หกนะครับนะ ย้ำว่าสองร้อยห้าสิบบาททุกรายการนะพี่ชายย้ำว่าสองร้อยห้าสิบบาททุกรายการนะฮะคู่ละสี่ร้อยบาทเท่านั้นคู่ละสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับแบ่งปันพี่น้องครับนะจาก อี พี นี้นะฮะปิดตาจัมโบ้เหนือดวงครับนะ นะฮะมาลุยกันต่อพี่ชายมาลุยกันต่อครับนานรายการสมเด็จหลวงปู่คีบนะพระอรหันต์พันล้านโอ้โห องค์นี้สวยจัดนะฮะรายการที่เจ็ดพี่ชาย
ศักดิ์จิมอุดมนะครับ
นี่ฮะนะเพ้นเงินหรือเปล่าพี่นะฮะเคลือบเงินเพราะผงทูบนะครับเลข code number นะพี่สองเจ็ดนะครับเลข code number สองเจ็ดพี่ชายชุดสวยเลยครับรายการนี้นะฮะรายการที่เจ็ดพี่ต่อมากันที่แปดครับเป็นเนื้อผงทูบนะฮะฝังพลอยฟ้าที่สะดือพี่ นะฮะนี่เลขค้นเบอร์สามเก้านะครับ
เรื่องเครื่องต่อครับ
นี่ครับเลขค้นเบอร์สามเก้าพี่ชายนะครับ มาลุยกันต่อครับรายการต่อไปพี่รายการที่เก้าครับนะเป็นกำไรทองทิพย์นะฮะเป็นกำไรทองฝาบาทนะครับนี่ฮะเลขค้นเบอร์สามสามด้วยเลขเบิ้ลด้วยพี่ชายเลขค้นเบอร์สามสามพี่ชายนะฮะรายการนี้นะรายการที่เก้านะครับต่อมาเป็นรายการที่สิบครับนะเป็นเนื้อ two-tone นะครับนี่สายลุงหรือเปล่า two-tone หรือเปล่า นะฮะตอกงอนี่ฮะนะเลข code number นะพี่สี่เจ็ดนะครับเลข code number สี่เจ็ดนะครับแบ่งปันพี่น้องกันไปนะครับรายการนี้นะครับฝังสะดือนะนะนะตะอุดด้วยนะฮะอุดด้วยนะพี่ชายนะครับรายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบนะครับนะย้ำว่าสองร้อยห้าสิบบาทคู่หนึ่งนะครับเลือกคู่ได้เลยพี่จะเอาคู่กับองค์นู้นองค์ปิดตามคู่กับสมเด็จอรหันต์ก็ได้นะครับนะไม่ไม่ไม่ว่ากันนะครับเลือกที่ชอบเลือกถูกใจพี่ชายนะครับมีมาแบ่งปันนะครับนะสิบเก้าองค์นะฮะ มาแกะกันต่อเลยพี่ชายมาแกะกันต่อครับรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดเปิดมาพี่โอ้โห เป็นเนื้อสายลุ้งหน้าดำสะดือก้นหอย อ่าน้ำเงินขาวแดงโอ้โห รายการนี้เปิดออกมาโคตรสุดพี่นะครับพี่ไม่เคยเห็นกันแน่นอนนะเป็นพระผงรุ่นสมัยนี้คือสวยมากนะครับเลขคนเบอร์หกห้าพี่ชายเลขคนเบอร์หกห้านะสวยเลยพี่ชายนะสวยๆเลือกกันดูพี่นะรายการที่สิบเอ็ดนะครับมาลุยกันต่อรายการที่สิบสองครับ
ดูชนะนนท์ลุยมาขวามี ขยับแล้ว เออ
รายการที่สิบสองเปิดมาครับโอ้โห เนื้อสายลุ้งหน้าขาวเขียวเหลืองฟ้าฝังปกโอ้โห ฝังหน้าปกด้วยพี่ชาย นี่ฮะโอ้โหเลขโค้ดเบอร์เก้าสอง เลขโค้ดเบอร์เก้าสองเลยโอ้โห เอาไปพี่ชายนะเอาไปราคาเดียวกันราคาเดียวทั้งสิ้นนะครับนามาลุ้นกันต่อพี่รายการที่สิบสามครับ
ราคา
รายการที่สามเปิดมาพร้อมกันพี่ชายนะฮะรายการที่สามเปิดมาพร้อมกันโอ้โห รายการนี้น้องต้องขอเปิดอีกราคาหนึ่งนะพี่ชาย นะครับนะน้องขอเปิดอีกราคาหนึ่งนะครับโอ้โห งานกระดูกแกะนะครับเพ้นเต็มสูบ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่โอ้โหพี่
เต็มเครื่องเจอขวา
เพ้นเสมือนจริงด้วยนะครับ
ตามออกข้างตัวเอง
เป็นอาการเพ้นเสมือนจริงโอ้โห
เร็วไหม
เพ้นเสมือนจริงออกเฉยมาออกที่หลังผมเฉย ของแท้พี่สวยจริง
ลุกคุกคางกันอยู่ทางอากาศเรสฟอร์ดถึงก่อน
เฮ้ย โอ้โห
เรสฟอร์ดหยุดแล้วจะไปต่อโอ้โหเจอเสียบโดยจักรพันธ์นะครับ
ผมขอเปิดแบ่งปันพี่น้องแล้วกันนะครับผมขอเจ็ดร้อยบาท
แต่ก็ยังใจดี
นะผมขอเจ็ดร้อยบาทนะครับ นะครับพี่ นะครับ
ใส่เรสฟอร์ดแบบ
ผมขอเจ็ดร้อยบาทแล้วผมขอแถมนี้ให้อีกลูกหนึ่งแป๊บนึงพี่นะ
เจ้าตัวก็ลุกขึ้นมาได้ครับ
นี่ครับผมขอเจ็ดร้อยบาทผมแถมลูกอมนะฮะ แถมลูกอมของรุ่นอรหันต์พันล้านให้อีกหนึ่งลูก นะฮะแถมลูกอมของหลวงปู่ให้อีกหนึ่งลูกครับนะจัดไปพี่นะครับรายการนี้นะฮะมาลุยกันต่อพี่รายการถัดไปนะครับรายการที่ สิบสี่ครับ
กูติโน่คืน
ท่วมอีกแล้วนะครับ <laughs> ผมว่าแล้วต้องท่วมนะเป็นรายการบนเลยพี่นะรายการเพ้นเต็มสูบเนี่ยแค่ค่าเพ้นผมบอกเลย สองสามร้อยนะครับ มาดูกันต่อครับเป็นเนื้อสายลุ้งนะครับหน้าม่วงดำเหลืองแดงฝั่งมุกทองแดงโอ้โห แต่ละรายการโหดทั้งนั้นพี่พี่ดูก่อนอ่ะพี่ดูว่ายังสวย นะครับพี่ดูยังสวยเนี่ย โอ้โหร้องหัวหน้ามานะครับหมายเลขโค้ดมาครับร้องหัวหน้าครับหมายเลขสองมาพี่นะครับโอ้โห
เจมส์เวสฟอร์ด
โอ้โหราคาแล้วกันพี่สองร้อยห้าสิบบาทแต่โหดขนาดก็สองร้อยห้าสิบบาทพี่นะครับ มาลุยกันต่อพี่รายการต่อไปรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าเป็นลายเสือหรือเปล่าพี่นะครับนี่นะครับฝังมีมีแบงค์นะมวลสารแบงค์นะครับนี่คือแบงค์นะพี่เลขคนเบอร์เก้าแปดพี่ชายนะครับรายการที่สิบห้านะครับ
ต่อครับ
ต่อมารายการที่สิบหกครับ นี่รายการที่หกนะครับ ผมขอดูใบรายการแป๊บนึงฮะรายการที่หกมันเนื้อใส่ลุงดำเหลืองสะดือเพชรพี่โอ้โหฝังเพชรฝังพลอยด้วยนะครับ รายการนี้ฝังเพชรฝังพลอยด้วยนะพี่นะรายการที่สิบหกนะครับ ต่อมาการที่สิบเจ็ดครับนี่ฝังตะกรุดเงินหรือเปล่าพี่นะครับขอดูรายการนี้ฮะสายลุงฝังตะกรุดเงินแท้พี่โอ้โห รายการนี้ครับพี่เท่าเดิมสองร้อยห้าสิบบาทนะเอาไปพี่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับใครไวใครได้พี่นะฮะ นี่ก็ฝังตะกรุดเงินนะพี่นะตะกรุดทองทิพย์หรือเปล่านะครับ
เล่นไปแล้วนะผู้ไทยครับ
อ่าตะกรุดเงินเอางี้ มีคู่พอดีนะฮะใครรับคู่นี้ยกคู่นี้ ผมขอแล้วกันนะพี่นะให้มันเลื่อมราคากันหน่อยจะไม่ต้องแย่งกันนะพี่เนาะขอเลื่อมราคาหน่อยองค์นี้ผมขอสามร้อยนะครับองค์นี้ผมขอสามร้อยยกคู่ห้าร้อยพออ่ายกคู่ห้าร้อยพี่นะใครไวใครได้นะฮะขอเลื่อมราคานิดหนึ่งนะพี่เนาะมันได้ดูแบบเอ้ย แต่เท่ากันปุ๊บโอ้โหพี่แย่งกันตายเลยนะฮะถ้าเท่าราคาเท่ากันนะพี่แย่งกันแน่นะครับตีกันแน่นะฮะเดี๋ยวเครื่องน้องอีกนะครับมาดูกันต่อพี่การไปพี่รายการที่สิบเก้ารายการสุดท้ายพี่นะครับนี่มีมวลสารแบงค์ด้วยพี่นะแบงค์อะไรแบงค์พันหรือเปล่าพี่นี่ฮะ นี่ฮะ เลขคนเบอร์หกสองพี่รายการที่สิบเก้านะครับรายการสุดท้ายแล้วนะครับนี้มาแบ่งปันพี่น้องกันสิบเก้ารายการนะครับราคาเบาๆถูกๆนะฮะยามค่ำคืนนี้พี่นะครับไม่มีพระเก่าพระเก่าหมดเกลี้ยงเลยพี่นะครับเดี๋ยวหาให้ใหม่เนาะเดี๋ยวหามาให้ใหม่พี่นะครับไงวันนี้คืนนี้ก็ฝากด้วยพี่นะครับนะขอบคุณทุกท่านติดตามด้วยพี่นะครับมาลุยกันพี่ค่ำคืนนี้นะครับขอบคุณมากครับทุกท่านครับ
ที่เดอะแบกโขกเช็ค